สวัสดีครับ FC นะครับลุงนิรนามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมานะบอกคลิปท่านอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นของนะอาจารย์นนท์นะครับ ซึ่งอาจารย์นนท์ก็เป็นนะฮะ <coughs> พระที่นะครับ แม่นนะครับแม่นเรื่องนะโชคลาภนะหรือนะเรื่องเลขนะครับการคำนวณนะครับ ซึ่งนะครับงวดที่แล้วนะอาจารย์ท่านก็ให้เป็นเลขวินนะครับ เลขวินนะวาแหวนสรินอหนูนะครับ ไม่ใช่เลขวิ่งนะครับ ก็จะเป็นนะ1 4 5 6 7 9นะมันก็จะเข้า1เข้า5เข้า6นะครับ คือเข้าทุกตัว แต่ว่าอาจารย์ให้ FC นะครับ หรือว่าให้นะครับผู้ชมหรือทุกท่านนะครับ จับคู่กันเองนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปจับคู่นะครับ เพราะว่าเลขวินฮะเข้าทุกตัวนะครับ1 5 6 7 9นะฮะงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งงวดนี้อาจารย์นะก็ให้มาแล้วนะครับเป็นนะครับ อันนี้นะเป็นเลขของอาจารย์นนท์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่นะสนิทหรือว่าเป็นที่เคารพของลุงนิรนามนะครับ อันนี้ถ้าท่านนะไม่เชื่อยังไงก็โทรไปสอบถามลุงได้นะครับ มีนะออกที่นี่ที่เดียวนะครับ เลขอาจารย์นนท์เลขวินนะฮะงวดวันที่1ธันวานะครับ64 1 4 5 7 9นะครับ อันนี้เป็นเลขวินนะครับ อันนี้ก็ทีนี้ก็จะมาจับคู่จะเป็น 1 4 1 5 1 7 1 9 4 5 4 7 4 9นะครับ นี่จะเป็นเลขวิน 57 59 79นะครับ ส่วนนะครับที่อาจารย์นะฮะจะเน้นมาเลยนะฮะงวดนี้ก็จะเป็นนะครับเน้นล่างนะครับ เน้นล่าง คือเน้นๆนะฮะ59นะครับ
5 กับ 9
5กับ9นะครับ นี่เป็นเน้นล่างนะครับ15 45 19 49นะครับ79อันนี้ก็จะเป็นเลขกันนะครับ74แต่ที่เน้นก็คือ5กับ9นะครับ เป็นเน้นล่างนะครับ คือนะครับ2ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขของอาจารย์นนท์นะครับ ซึ่งก็เป็นที่นะเคารพนับถือนะของลุงนิรนามนะครับ ซึ่งก็นะครับได้มานะออกแค่นะช่องคนทำอ้อยนะครับ ช่องเดียวนะครับ ก็มีโอกาสนะครับได้มานะครับ เผยแพร่นะครับ หรือว่ามีโอกาสได้มานำเสนอนะครับ เลขของท่านนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับได้ชมนะครับ ก็นะคลิปนี้นะครับยังไง เดี๋ยวเราก็จะมีนะครับนะเสียงนะให้ FC ทุกท่านนะครับได้ฟังนะอาจารย์ก็โทรมาบอกนะครับ เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวฟังนะครับ 1 2 3กดเลย กดเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มาแล้ว
อ่า
งวดนี้
ครับ
งวดก่อนเดี๋ยวพูดถึงงวดที่ผ่านมาสักนิดหนึ่ง
ครับครับครับ
มันเข้าแต่เลขวินเนาะ
ครับ
กับ57มันอยู่ในวินแต่ไม่ได้ลงตัวเน้น
อ๋อครับครับ
เลขวินเข้าเลขในวินมันมี761อยู่ มันมี761อยู่ในวิน
อ๋อเลขในวินเนาะครับเนาะ
ส่วนใหญ่เลขในวินก็มี57
ครับครับ
แต่ เราไม่ได้เน้นเอา
อ๋อไม่ได้เน้นครับครับครับ
ตัวนั้น เจาะไม่ถูก
เจาะไม่ถูกเจาะไม่ถูก <laughs>
แต่ว่าก็อยู่ในวินแหละ
น่าตัดบ้างตัดไปเลย
งวดนี้
ครับงวดนี้ว่ามาเลยครับงวดนี้
เน้นล่างนะ
ครับ
9 กับ 5
เน้นล่าง9กับ5
ใช่เน้น9 กับ 5
ครับ
ส่วนเลขวินก็1 4 5 7 และ 9
ครับ เลขวิน1 4 5 7และ9ครับครับครับ
ใช่ ก็มี14 15 17 19
ครับ14 15 17 19
45 47 49
45 47 49ครับ
57 59
57 59
79
79
แล้วเราก็จะ ตัด เอาที่ว่าเน้นล่างมี5 กับ 9ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย5 กับ 9มันก็จะมี15 45 19 49 79
ครับ อืม ครับครับ
แล้วก็กันไว้สักตัวหนึ่งกัน74
กัน 74
ที่ท่านนะฮะได้ฟังก็เป็นเสียงของอาจารย์นนท์นะครับ ซึ่งโทรมานะฮะบอกเลขให้ผมนะครับได้มานะ นำเสนอให้ FC ทุกท่านนะครับได้ชมแล้วก็เป็นแนวทางนะครับในการนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับงวดวันที่1 ธันวานะฮะ64นะครับ ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะนะฮะถึงงวดแล้วนะครับ นะงวดนี้อาจารย์นะเน้นมาเลยนะครับว่าเน้น เลข9นะครับเลข9นะเน้นเลยเลข9ล่างนะครับ9ล่าง คือนะตัวเน้นนะฮะ9ล่างนะจับคู่ก็จะเป็นนะฮะ95นะครับ เน้นล่าง วันนี้ไง95นะครับ ก็ถูกนะครับก็อาจารย์เน้นจะเป็นตัว95นะครับ
59 5 กับ 9
นะครับคลิปนี้นะครับก็ยังไงนะครับก็นะครับ ฝากนะฮะ FC ทุกท่านนะครับ ชอบตัวไหนนะครับรักตัวไหนก็นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการนะรับชมนะครับแล้วก็ นะเป็นแนวทางให้ท่านนะครับได้เสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ รักตัวไหนก็นะครับ จิ้มไปตัวนั้นนะครับ ทุกเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางนะครับ ดูแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องคนทำอ้อยด้วยครับขอบคุณมากครับ